วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนเลยค่ะ สนุกเหรอ มิลาน่ามา
มา
มา จีนนะคะที่ทำมาจากฟักทองค่ะ มันจะออกสีค่ะกระติบข้าวเหนียวนะคะก็เลยใช้แบบเดิมค่ะใช้ฟอยล์นะคะ
Je maakt somtam Isaan stijl, niet?
ไก่
เนี่ยไก่ คุณพี่หนาว คุณน้องก๊อปปี้จ้า
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ
ยะหนึ่งอัน เจเน่ไม่ค่อยสบายนะคะ มีไข้นิดหน่อย วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนเลยค่ะ มีเด็กอยากช่วยแม่กวาดใบไม้หน้าบ้านค่ะ เมื่อไหร่จะสะอาดก็ไม่รู้ มิลาน่าเร็วๆชับๆ อ่ะดิ กวาดดิ เก่งค่ะ กวาดไม่ได้ก็เก็บนะคะ เก่งมากจ้า สนุกเหรอ สนุกไหมนะ อ๋อ แบบนี้มันสนุกกว่าใช่ไหม อ๋อ เออ ตอนแรกก็ช่วยจังเลยอะ ตอนนี้ไม่ช่วยแล้วเหรอ ทิ้งไหม ทิ้งยะ แม่ทิ้งแล้วนะ อ่ะจับ นะ ม้าอยู่ไหนมีแล้วนะม้า
มา
ม้ามีเยอะไหม เยอะ มอม้าคึก ค่ะ อร่อยไหม
อืม
อร่อยอะ
อืม
กินน้ำก่อนไป
อืม
จะเล่นดีขึ้นยังครับโอเคบ้างยัง
ยัง
ยัง ปวดหัวไหม
ตรง
ต้องอะไร
มา
ต้องอะไรครับ
ตรงนอนนอนนอนเตียงนะก็มาสบายดีนอนเตียง
อ๋อถ้านอนเตียงก็จะสบายขึ้นเลยใช่ไหมต้องรอตอนมืดไปนอนใช่ไหม โอเคโอเคอันนี้คือเส้นขนมจีนนะคะที่ทำมาจากฟักทองค่ะมันจะออกสีเหลืองๆหน่อยนะคะ มีพี่คนไทยใจดีนะคะเอาไส้กรอกวุ้นเส้นมาให้ค่ะ ก่อนกลับไทยก็ว่าจะซื้อกระติบข้าวเหนียวนะคะแต่หาวันแรกเจอไปเจอว่าจะซื้อวันสุดท้ายหาไม่เจอเลยค่ะกระติบข้าวเหนียวนะคะก็เลยใช้แบบเดิมค่ะใช้ฟอยล์นะคะ แต่เราไม่ใช้แค่ฟอยล์คลุม มีนิ้วปริศนานะคะทุกคนอยากจะมาขโมยจานอะเขาอยากเล่นก็ให้เขาเล่นไปสักหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้โอเคบ้างยัง ไม่โอเค ข้าวเหนียว
Het is gemaakt Somtam Isaan stijl, of niet?
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเผ็ดเหรอ
Mm.
ชอบไหมอ่ะ
Dat wel. Wel pittig.
เชดชิลี
Ja,
พริก6 เม็ด
dat zijn goede chilies.
<laughs>
บ๊า
Ja.
มีแล้วนะนี่อะไร อะไร อะไร
ไก่
ไก่
Zuurworst.
ไก่
เนี่ยไก่
Mmm.
อร่อยไหมป้าป้า
Zeker.
วอต
Ook lekker.
ไส้กรอกไอ้หนุ่มไส้กรอก
Hè? Sekro.
ไส้กรอก
Hanoi.
เอาหน่อยแอนดำด้วย <laughs> สวัสด
หนึ่ง
หืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อะไร <laughs> อะไร
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
อะไร
Oh.
หนึ่งหนึ่ง
Yummy.
ล้อเลียนย่านะ จะได้ไม่ค่อยอยากกินข้าว ไม่ค่อยสบาย
เอ๊ะมาบ๊าบ๊า
Ja.
ไก่
Ja, dicht.
วันนี้เน้นคุยไม่เน้นกินนะคะเด็กบ้านนี้
มา มา
จ้า
กะ
กดหน่อยกด มันก็เหนื่อย
บ๊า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 
Ja.
อร่อยอ่ะ
Huh?
อร่อย
Huh?
ชิชิลาชิลิซาวะ
บ๊าบ๊า
ซัมบอก
บ๊าบ๊า บ๊าบ๊า น่ะ
Dicht.
คุณพี่หนาว คุณน้องก๊อปปี้จ้า ใช่ไหมมิลานะมิลานะหนาวเหรอ
ได้
เออเอาผ้าห่มมาขอผ้าห่มด้วยเนาะ
ได้
ไม่ได้ ได้ ส้มตำเผ็ดจริงๆค่ะพริก6 เม็ดเผ็ดจริงๆ ใช่ไหมคะที่รัก
Jazeker.
<laughs> ไส้กรอก ไส้กรอกวุ้นเส้นอร่อย นี
Hanoi.
่ทำน้อย อร่อย เปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวไม่มาก ดูกินไหม กินปะ
นะ นะ
กินนี้ไหม
อี
ยี่ <laughs> เด็กๆวันนี้ไม่ค่อยกินอะไรนะคะ วันนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายตามไปแล้ว กินไหมลูกเนี่ย
นะ
อ่ะแม่ไม่จับแล้วอย่าทำตกนะ
อี
<laughs>
ยา
อย่า
อืม
อืม ขอบคุณครับพี่ครับ ลาบเหรอ ลูกอะไรนะพี่ครับ อืม เผ็ดโอ้แม่ เผ็ด อืม อืม บ้านนอนเหรอ อะไร อะไร ไม่เอาอะไร อืมเฮ้ย อืม อืม ตอนนี้มิลาน่านะคะ ก็เข้านอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว1 ทุ่มเข้านอนไวนะคะ วันนี้เพราะว่าไม่ค่อยสบายตามกันไปติดๆนะคะ วันนี้จะได้ไปนอนกับใครครับ
มาม่า
อย่าวันนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะเพราะไม่สบายก็จะให้ไปนอนกับแม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกด
คุกกี้
กดคุกกี้กด
ไลค์
กดไลค์กด
ดูด
กดตูดนี้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บายคุกกี้
บ๊ายบาย